ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราเสเสปเตติโตไมหังโพธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนกอนทันโยเป็นทิภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโรกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเตทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสา ตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสามโพธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนรา